5 แชมเปี้ยน mid lane ที่มีอัตราการชนะสูงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์จีน patch 6.3 จะมีตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้เลย ทำไมเหล่าเกมเมอร์กว่า 600,000 คนถึงเลือกใช้บริการพ่อมด Clever Pay เพราะเติม LOL WildRift กับพ่อมด Clever Pay วันนี้คุ้ม 3 ต่อ ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็มสะสม Clever Coin ลดสูงสุดได้ถึง 25%และใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมได้อีก อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้วพร้อมแอดมินดูแลบริการตลอด 24 ชั่วโมง เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจเพจพ่อมด Clever Pay มาตลอด 7 ปีนะครับ โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับผมมาการสรุปนะครับผมจัดอันดับแชมเปี้ยนที่มีอัตราการชนะเยอะที่สุดนะครับแล้วใน EP นี้ก็มาถึงตำแหน่งของ mid lane จนได้นะครับมาดูกันนะครับผมว่าในตำแหน่งของ mid lane นะครับผมในซีซั่นนะครับผม patch 6.3 เนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมที่ติดอันดับ 5 top นะครับผมที่มีอัตราการชนะสูงที่สุดเนาะก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันเนี่ยก็รบกวนเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับถ้าทุกคนทำเรียบร้อยกันหมดแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกับอันดับที่ 5 ของเรากันก่อนเลยดีกว่า มาครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกของเรานะครับอันดับที่ 5 ของเราในคลิปนี้นะเป็นตัวของ อารินะครับผม
Clever fox is never
ไม่อยากจะเชื่อนะว่าตัวของอาริจะอยู่อันดับที่ 5 แต่ก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่ติดนะถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับที่ 5 ก็ตามนะตัวของอาริเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยอวยมากๆในตำแหน่งของ mid lane นะเป็นตัวละครที่อเนกประสงค์มากๆแล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆขอแค่เราใช้ skill ให้โดนนะครับผมจุดเด่นของอาริเนี่ยก็คือ skill ของเขาเนี่ยสามารถ burst one shot ได้มี skill ในเรื่องของการดักพุ่มที่ปา skill ซามเพื่อแบบว่าจะเป็นการสร้าง CC ทำให้ศัตรูเดินมาหาเราอย่างเงี้ยมี skill ที่หนึ่งที่แบบตอดในเลนนะ skill ที่2ที่แบบเพิ่ม mobility นิดนึงแล้วก็จะมีลูกไฟออกมาช่วยเสริม damage แล้วก็ ultimate นะที่ทำการพุ่งได้3ทีแล้วก็สร้างเปลวไฟนะใส่ศัตรู3ตัวใกล้ๆนะครับผมถ้าเกิดฆ่าได้เนี่ยมันจะเด้งเลือดแล้วก็จะเพิ่ม reset การพุ่งให้อีกเรื่อยๆนะทำให้ตัวของอาริเนี่ยเป็นตัวละครที่ไหลใน teamfight ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยโดยตัวของอาริเนี่ยเป็นตัวละครที่ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันยังเก่งอยู่แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถใช้ไต่ rank ได้ทุก rank เลยนะครับผมใครที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้แล้วหัดเล่น mid lane ดีๆสักตัวเนี่ยผมจะแนะนำตัวของอาริตลอดนะและทุกวันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่แล้วก็เป็นตัวละครที่น่าฝึกใช้มากๆเลยโดยอัตราการชนะของอารีนะครับผมสูงถึง 52.33% ต่อมานะครับผมมาที่อันดับที่ 4 ของเรานะครับผมอันดับที่ 4 ของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เดินเกมได้ค่อนข้างดีมากๆแต่จะแตกต่างกับตัวของอารีนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือตัวของ Twisted Fate นั่นเองนะครับผม
Lady Luck is smiling.
Twisted Fate เนี่ยเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่จัดได้ว่าเดิน gank เดินเกมเติมเกมคือดีมากนะครับผมจากความสามารถ skill ultimate ของเขาที่ทำการ เปิดตาศัตรูเนี่ยทำให้ตัวของ Twisted Fate เนี่ยมองเห็นศัตรูทุกตัวที่อยู่ในแผนที่นะว่ากำลังทำอะไรยังไงอยู่ แล้วนอกจากนี้ตัวของ Twisted Fate สามารถกดใช้อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการ warp ไปยังเป้าหมายที่เลือกนะแล้วบอกได้เลยว่าตัวของ Twisted Fate เนี่ยระยะการ warp มันไกลมากๆเลย แต่ว่าความยากของ Twisted Fate เนี่ยก็คือ skill ที่ 2 ของเขาในเรื่องของการสับไพ่นั่นเองเนาะเวลาเขากด skill ที่2เนี่ยการกดครั้งแรกมันจะมีไพ่ขึ้นมาบนหัวนะสามสีที่จะมีสีเหลืองสีแดงสีฟ้านะครับผมแล้วมันจะสลับไพ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรานะครับผมต้องกด skill 2ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเลือกไพ่ใบนั้น โดยไพ่แต่ละใบเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป โดยไพ่สีน้ำเงินนะจะเป็นการฟื้นฟู mana แล้วก็สร้างความเสียหาย ส่วนไพ่ใบสีแดงเนี่ยจะเป็นการ slow สร้างความเสียหายแล้วก็เป็น damage แบบ damage AOE แล้วก็ไพ่สีเหลืองนะไพ่นี้เป็นไพ่ที่คนหลาย ๆ คนคิดที่สุดแล้วเอาไว้เล่นดักจับศัตรูได้ดีที่สุดนั่นก็คือ พอเราตีไปใส่ศัตรูเนี่ยเราได้ไพ่เหลืองมา มันจะเป็นการ stun แล้วก็สร้างโบนัสความเสียหายนะครับผมเป็นไพ่ที่ทำซีซีแบบดักจับศัตรูอะไรคือดีมากนะมา warp ดักข้างหลังศัตรูแล้วก็ปา stun ใส่อะไรเงี้ยมี skill ที่ 3 ที่แบบว่าตีนะเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับตัวเองได้แล้วก็จะปกติทุกๆกี่ครั้งนะ3หรือ 4 ครั้งเนี่ยมันก็จะมีโบนัส damage ที่แรงกว่าเดิมได้ด้วยนะครับเป็นตัวละครที่เน้น auto attack ได้ค่อนข้างดีเลย แล้วตัวของ Twisted Fate เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเอาไปเล่นในตำแหน่งของ jungle หรือเอาไปเล่นเป็น AD ก็ได้เช่นกันแต่แนะนำเป็นสาย AP จะดีที่สุดนะครับผมด้วยอัตราการชนะของ Twisted Fate นะครับสูงถึง 52.65%เลย ต่อมานะครับผมมาที่อันดับที่ 3 ของเรานะครับผมโอ้ตัวละครตัวนี้นี่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ peak มากๆในตำแหน่งของ mid lane นะครับผมก่อนหน้านี้ผมเพิ่งทำคลิปตัวแปลกๆในตำแหน่งของ mid lane ไปนะถึงแม้ว่าไอคลิปนั้นผมได้ใส่ตัวนี้ไปป่าวะน่าจะไม่ได้ใส่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับตัวนี้เป็นตัวละครที่สามารถหยิบมาเล่นตำแหน่งของ mid lane ได้ครับแล้วในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมตอนนี้ติดอันดับที่ 3 อยู่นะนั่นก็คือตัวของ Nasus นั่นเองนะครับผม Nasus mid lane มีอยู่จริงนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้ติดอันดับที่ 3 นะครับผมใน rank Challenger สำหรับตัวละครที่มีอัตราการชนะเยอะที่สุดนะครับผมตัวของ Nasus เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือเขาจะเป็นตัวละครที่ฟาร์มเก็บ stack ได้นะเรื่อยๆนะถ้าเกิดตราบใดที่เขาได้ตี minion จากการใช้ skill ที่1นะสับสังหาร minion ไปเรื่อยมันจะเพิ่มการเพิ่ม stack ความเสียหายไปเรื่อยๆนะแล้วถ้าเกิดสับได้เรื่อยๆเนี่ยท้ายเกมมันมี stack เยอะๆเนี่ยเรียกได้ว่าทุบหัวแบะนะครับผมตัวของ Nasus เนี่ยจะออกเป็นพวกกึ่งๆแบบออกเป็นแท้งอยู่แล้วจะมี damage ที่เป็นชิ้นเดียวก็คือเป็นตัวของ Triforce กับตัวของ Sky นะครับที่สามารถควบคู่กันแต่ว่าตัวของ Triforce เนี่ยจะขาดไม่ได้นะและที่เหลือก็จะเป็นแล้วแต่รูปเกมถ้าเกิดอยากได้ damage แรงๆแบบฮิตแรกก็ออก Sky มาที่เหลือก็จะเป็น item แก้ทางพวก item ของยืนนะครับผมตัวของ Nasus เนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการดูดเลือดอยู่แล้วมี skill 3ที่แบบไว้ใช้ต่อในเลนกดดันในเลนศัตรูแล้วก็ลดเกราะได้แล้วก็ skill ที่1ที่เป็น skill ทุบที่ว่าไปนะครับผมแล้วก็ skill ultimate ที่ทำการแบบเบ่งกล้ามออกมานะครับผมสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับผมที่อยู่รอบๆตัวของ Nasus แล้ว burn damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะแล้วก็ตัวของ Nasus เนี่ยจะ cooldown skill 1นะลดลงครึ่งหนึ่งเมื่ออยู่ในร่างของ ultimate เนี่ยทำให้ตัวของ Nasus เนี่ยมันจะทุบได้รัวๆเลย แต่ว่าใน patch เนี้ยผมมองว่าความน่ากลัวหรือความน่ารำคาญของตัวของ Nasus จริงๆก็คือ skill ที่2ครับเพื่อนๆ skill ที่2ของ Nasus เนี่ยมันจะเป็นการ slow ใส่ศัตรูที่แบบจะ slow แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นสุดระยะนะแล้วในระหว่างตอนที่มัน slow เนี่ยมันลดความเร็วโจมตีด้วย ซึ่งมันเอามาแก้ทางพวกตัวละครเน้น auto attack ได้ดีมากๆแล้วก็ทำให้ตัวของ Nasus เนี่ยมันเดินไล่ได้ค่อนข้างน่ากลัวมากๆสำหรับ skill นี้นะอ๋อรองเท้าลด cooldown มามีตัวของ Triforce มีตัวของ Sky 3ชิ้นเนี้ย skill เนี่ยแทบจะไม่มี cooldown เลยครับ กด slow ใส่ศัตรูเสร็จปุ๊บหมดระยะแป๊บนึงนะครับผมศัตรูเดินได้ประมาณ2ก้าวโดน skill 2อีกแล้ว บอกได้เลยว่าน่ารำคาญจัดๆนะสำหรับตัวของนาซัตนะ โดยอัตราการชนะของนาซัตนะครับผมสูงถึง 52.76% กันเลย ที่2ของเราในคลิปนี้นี่ก็เป็นตัวละครที่กระแสค่อนข้างมาแรงใน patch นี้นะครับนั่นก็คือตัวของสเวนนั่นเองนะครับผมสเวนเนี่ยเป็นตัวละครประเภท mage กึ่งกึ่ง fighter ที่สามารถออกเป็นของยืนได้นะจุดเด่นตัวของสเวนเนี่ยเป็นตัวละครที่เก็บ stack คล้ายๆกับตัวของนาซัตเลยคือตัวของเขาเนี่ยมันจะเป็นการเก็บ stack ในเรื่องของโบนัสพลังชีวิตนะครับผมเวลาใช้ skill ที่ 2 หรือ skill ที่ 3 โดนศัตรูเนี่ยมันจะทำการ drop ดวงวิญญาณนะครับให้กับเราแล้วก็จะเป็นการแบบเพิ่มโบนัสพลังชีวิตถาวรให้กับเรานะทำให้ตัวของสเวนในช่วงท้ายเกมเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ถึกมากๆเลยถึกจากความสามารถที่มีการเพิ่ม stack โบนัสพลังชีวิตนี่แหละมาเลยถึกนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ได้รับการ buff มาใหม่นะครับผมทำให้ตัวเขาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยไปเล่นเป็น Full AP ได้ค่อนข้างโหดมากๆเข้าไปคุกวงในเนี่ยเข้าไปแปลงร่างเป็นอีกาสร้าง CC ดึงขานู่นนี่นั่นช็อตใส่ศัตรูแล้วก็ระเบิดตุ้มตามเป็น damage AOE ได้ค่อนข้างน่ากลัวมากๆสำหรับตัวของสเวนนะแต่ว่าข้อเสียของตัวของสเวนเนี่ยเป็นตัวละครที่จะต้องเอาตัวเองเข้าไปแลกใน teamfight นะมีโอกาสที่จะโดน CC แล้วก็โดนโถมตายได้นะแต่ถ้าเกิดไม่มีตัวขัดเขาหรือมีตัวแก้ทางไม่มีตัดเลือดจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวของสเวน patch เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยโดยอัตราการชนะของสเวนนะครับสูงถึง 52.94% กันเลยทีเดียวเชียว และแล้วนะครับผมก็มากับอันดับที่ 1 ของเราจนได้นะครับผมอันดับที่ 1 ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าในบ้านเราเนี่ยมันหายไปเลยแบบไม่มีคนเล่นเลยนะแต่ว่านะครับผมณวันนี้นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์จีนครับผมเขาติด top chart อันดับที่ 1 ตัวละคร rank Challenger ที่มีอัตราการชนะเยอะสูงที่สุดนะครับนั่นก็คือตัวของ เคเนนนั่นเองนะครับผม เจ้านินจาสายฟ้าตัวนี้นะครับผมเคเนนเนี่ยเป็นตัวละครประเภท mage burst damage AOE ใน teamfight นะครับจะสร้างความเสียหายแบบสร้างไฟฟ้าช็อตเนี่ยจาก skill ultimate ของเขาที่ทำการสร้างพายุสายฟ้าออกมาที่จะช็อตศัตรูนะจำนวน 3 ครั้งและสร้าง damage ได้ค่อนข้างรุนแรงนะแต่ความน่ารำคาญของเคเนนจริงๆเนี่ยคือความสามารถ passive ที่จะทำให้ศัตรูนะที่โดน skill ของเคเนนครบ 3 ครั้งเนี่ยติด stun นะครับผมมันเป็นตัวละครที่สามารถทำ CC ได้ค่อนข้างดีใน patch ก่อนๆเนี่ยตัวของเคเนนเนี่ยเขาจะนิยมไปเล่นในตำแหน่งของ top lane นะแต่ใน patch ปัจจุบันเนี่ยเขาเอามาเล่นในตำแหน่งของ mid lane กันเพราะเขาเล่นเป็น full เวทนะเพราะ top lane เนี่ยโดนของแก้ทางนิดหน่อยตัวของเคเนนมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าตัวของเคเนนเนี่ยต้องบอกนะครับผมว่าเป็นตัวละครที่เล่นยากมากๆเอาจริงๆอ่ะยากที่สุดในบรรดาตัวละคร 5 ตัวที่ผมพูดมาทั้งหมดเลยนะจากความสามารถในเรื่องของการที่เขาต้องเข้าไปคุกวงในเราต้องทำ stack นะครับคำนวณ stack ในเรื่องของการ stun ให้ดี ถ้าเกิดเราเข้าไปผิดจังหวะคำนวณผิดเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวของเราจะเข้าไปตายอย่างแน่นอนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเราเล่นตัวของเคเนนเป็นเนี่ยตัวของเคเนนเป็นอีกตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆนะในเรื่องของการที่เราต้องการตัวละครหนึ่งตัวที่มี damage burst หนักๆเป็น AOE แบบระเบิด teamfight และมี CC ไปในตัวเนี่ยตัวของเคเนนเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆ โดยอัตราการชนะของเคเนนนะครับสูงถึง 54.01%เลย ก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม5ตัวละคร mid lane นะครับที่มีอัตราการชนะเยอะที่สุดในเซิร์ฟเวอร์จีน rank Challenger นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และคิดว่ามีตัวไหนควรติดอีกเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะหรือใครที่เป็น main ตัวละครเหล่านี้มีความรู้สึกอย่างไรก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้ว่าจะเป็นหลอด Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate อยู่ใต้ description เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม